นักขายจะทำยังไง หากวันนี้เราทำบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้า แต่ลูกค้าบางคนมองว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย สำหรับแพรวแล้วการที่จะทำอะไรบางอย่างให้กับลูกค้า แพรวยินดีที่จะทำ ทำมาจากหัวใจจริงๆ ของชิ้นนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าทำมาจากใจแล้ว มันมีมูลค่าที่ไม่สามารถตีเป็นราคาได้ สิ่งที่เราอยากจะให้มันมาจากความจริงใจ ไม่ว่าใครก็ตามมองเห็นสิ่งที่เราทำให้เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย สิ่งนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เขาตีค่าว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย อันนั้นมันคือความคิดของเขา แต่ความคิดของเราสิ่งที่เราทำให้ตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลย แพงกว่าอะไรบนโลกนี้อีก เพราะสิ่งที่ทำให้เป็นสิ่งที่ทำจากหัวใจ เป็นสิ่งที่ทำจากใจจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักขายต้องทำคือมันก็แค่ปล่อยวาง เพราะเราไม่สามารถไปบังคับให้ใครคิดเหมือนเราได้ และเราไม่สามารถที่จะให้ใครมากำหนดมูลค่าของสิ่งที่เราทำเหมือนกับที่เราตั้งมูลค่านั้นเอาไว้ จงจำไว้เรามีหน้าที่ให้จากหัวใจ ใครจะมองว่าสิ่งที่ให้มีมูลค่าหรือไม่ นั่นไม่ใช่ประเด็น ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดหัวใจ ทำต่อไป จนกว่าเราจะไม่อยากทำ นักขายจงจำไว้ การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว